รีวิวทริปเที่ยวแสมสาร 2 วัน 1 คืน พักที่ซีแอตเทิลแสมสารรีสอร์ทดำน้ำดูปลานิโม เริ่มต้นที่ 2750 เท่านั้น ตามไปชมกันเลย วันแรกก็เช็คอินเข้าพักที่ซีแอตเทิลแสมสารรีสอร์ทกันก่อน ที่พักบรรยากาศร่มรื่นน่าพักมากๆ พร้อมสระว่ายน้ำและสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายสำหรับห้องพักในทริปนี้นะคะ เราจะเป็นห้องพัก hillside อาคาร 2 ชั้น ห้องกว้างขวางเตียงนุ่มนอนสบายมีห้องน้ำในตัว ส่วนใครอยากอัปเกรดเป็นห้องพักริมสระก็สามารถจ่ายเพิ่มได้เลย เก็บของเข้าห้องปุ๊บก็ไปดำน้ำกันเลย โดยทริปดำน้ำจะมีให้เลือกวันละ 3 รอบ คือรอบแรกรอบ 9 โมงถึงเที่ยง รอบที่ 2 คือรอบเที่ยงถึงรอบบ่าย3และรอบสุดท้ายคือรอบบ่าย3ถึง6โมงเย็น โดยเราเลือกรอบบ่าย3ถึง6โมงเย็น เพราะเป็นรอบที่จะได้ชมพระอาทิตย์ตกด้วย ประมาณบ่าย3โมงตรงก็ถึงเวลาลงเรือกันแล้ว โดยเรือที่เรานั่งไปเป็นเรือสปีดโบ๊ทไม่มีห้องน้ำในเรือค่ะ มีทีมงานรวมคนขับทั้งหมด 3 คน คอยดูแลเราตลอดทริปบนเรือมีน้ำเปล่าเย็นๆให้บริการ จุดแรกที่เรือแวะจอดก็คือเกาะแรดค่ะ ซึ่งเป็นจุดที่เราต้องจ่ายค่าอุทยานคนละ 50 บาท โดยจ่ายเป็นเงินสดเท่านั้น เราไม่ต้องลงไปจ่ายเองนะ เพราะทางสตาฟเรือจะลงไปจ่ายให้ นั่งเรือมาประมาณ 15 นาทีก็ถึงจุดแรกค่ะ จุดนี้จะเป็นจุดถ่ายรูปที่หัวเรือค่ะ มีสตาฟคอยบริการถ่ายรูปให้พร้อม จากนั้นนะคะ เราก็เดินทางสู่เกาะจาน โดยเป็นเกาะที่เราไม่สามารถเดินขึ้นไปได้ แต่สามารถเล่นน้ำดำน้ำบริเวณใกล้ชายหาดได้ โดยจุดนี้จะเป็นจุดที่ทางสตาฟจะสอนให้เราใช้อุปกรณ์ดำน้ำตื้น และจะให้เราลองดำน้ำถ่ายรูปกับฝูงปลา นอกจากนี้ยังมี SUP board ให้เราได้พายฟรีอีกด้วยค่ะ ใช้เวลาตรงจุดนี้เกือบชั่วโมงก็ถึงเวลาไปดำน้ำตรงจุดอื่นแล้วค่ะ โดยพอขึ้นเรือปุ๊บเขาก็จะมีบริการผลไม้ให้เราได้ทานด้วย จากนั้นก็นั่งเรือไปดำน้ำจุดต่อไปค่ะ ซึ่งอยู่ไม่ไกล โดยจุดนี้ไฮไลท์คือน้องปลาการ์ตูนหรือนีโม่ที่อยู่ในกอดอกไม้ทะเลน่ารักมากๆเลย จุดสุดท้ายเรือจะพาเราไปชมพระอาทิตย์ตกบริเวณเกาะแรดค่ะ โดยจุดนี้เราสามารถเดินขึ้นเกาะและเล่นน้ำได้สำหรับโปรแกรมดำน้ำปกติจะดำอยู่ในเกาะต่างๆ ภายในอ่าวแสมสาร แต่ไม่สามารถเจาะจงได้ว่าเกาะไหนค่ะ เพราะขึ้นอยู่กับคลื่นลมสภาพอากาศ แต่รับรองได้ว่าสามารถได้ชมปลาชมปะการัง และได้ภาพสวยๆแน่นอน เราเดินทางมาถึงที่พักในช่วงเย็นค่ะ จากนั้นก็ลงว่ายน้ำในสระกันต่อเลย ตอนเช้าเรามาทานอาหารเช้าที่ที่พักค่ะ ซึ่งทริปนี้รวมอาหารเช้าแล้วด้วย เมนูอาหารเช้าจะมีให้เลือก 2 แบบ คือข้าวต้มทะเลและ American breakfast นอกจากนี้ยังมีโซนมินิบุฟเฟ่ที่มีขนมปังครัวซองผลไม้น้ำผลไม้นมคอนเฟลกเติมได้ไม่อั้น สิ่งที่จะได้รับในทริปนี้ก็ได้แก่ห้องพักรวมอาหารเช้า สปีดโบ๊ทเหมาลำส่วนตัว กัปตันเรือและผู้ดูแล ฟรีบริการรถรับส่งจากที่พักท่าเรือ ฟรีอุปกรณ์ดำน้ำแว่นตาดำน้ำสน็อกเกิลชูชีพ ฟรีช่างภาพส่วนตัวประจำทริปและฟรีน้ำดื่มบนเรือ บอกเลยว่าเป็นทริปที่ประทับใจมากๆ การมาใช้เวลา 2 วัน 1 คืนพักที่แสมสารดำน้ำชมปลาการ์ตูนเป็นอะไรที่ฮิวใจสุดๆ ใครอยากมาทริปนี้ก็สามารถทักแอดมินมาได้เลยนะ